การ สวดอภิธรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับพระเดชพระคุณท่านพระสมุห์สำเริง พุทธิสาโรในครั้งนี้ มีเจ้าภาพที่แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพนะครับมีคุณแม่หมูเจียวเพชรวีรกุลนะครับและคุณแม่ชีทองดีเรื่องสูงเนินนะครับตลอดจนคณะลูกหลาน ของพ่อพุทธิสาโรหรือพระอาจารย์อ้วนนะครับ ครับอันนี้ พระสงฆ์ได้สู่อาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราผมขอ เรียนเชิญ คุณแม่ชีทองดีเรื่องสูงเนินนะครับได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณแม่หมูเจียวเพชรวีรกุลนะครับโรงแรมสกุลเพชรนะครับได้จุด ธูปเทียนบูชาตู้พระธรรมชุดที่สองขอเรียนเชิญครับ หลวงปู่หน้ารูปหลวงพ่อนะครับด้านหน้าศาลานะครับ
ตอนแม่ลุกพยุงแม่สักหน่อยเดี๋ยวจะล่ม
คณะของคุณแม่หมูเจียวเพชรวีรกุลโรงแรมสกุลเพชรนะครับเข้าถวาย ปัจจัยแด่พระคุณเจ้า ขอเรียนเชิญครับ แม่ยืนก็ได้ครับแม่ นั่งยาก
ไม่ต้องยากก็ได้แม่ย่อๆนั่นก็ย่อก็ได้ครับ
ครับลำดับที่ 3 ขอเรียนเชิญคณะลูกหลานญาติมิตร ของพระสมุห์สำเริง พุทธิสาโร จากอำเภอปักธงชัยนะครับ ได้เข้าถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าขอเรียนเชิญครับ ครับ
มิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมนังนิธิตัง
ปามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สา
สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุ พรหมาจโลกาธิปติสหังปติ กัญจยันทิวรังยาจาทา สันติทาสัตตาปรทะคตาจิกา เกเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมากุศลธัมมาอาปยากตาธัมมา กุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหกตัง นะสัมปโยตังรูปารัมมนังวาสัตตารัม คันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโพธาปารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนรันปตา สมัยเยปันโสโหติอเวงเกโบโหติเยวาปนตันสมิงสมัยเย ปิอันติปเตจะสมุปันนาอโรปิโนธัมมาอิเมธัมมา กุศลา คันธาโรปะคันโทเวทนาคันโทสัญญา สังขาราคันโทวิญญาณ คันโทกัตตกตโมโรปะคันโทยังกิน อเตตานาคตปัจจุปัน นัง ajjhattaṃ vā
bahiddhā
vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā
tadekajjhaṃ
abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena
saṅgahitaṃ
asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ asaṅgahitaṃ. Tiyo khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti,
puggalapaññatti.
Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanābhabbo anurakkhanābhabbo puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato bhabbāgamano
abhāgamano
niyato aniyato paṭipannato phaleṭṭhito arahā arahattāya paṭipanno.
Upalabbhati
sacchikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikaṭṭho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthena
nāti.
Evaṃ vātabbe ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthena, tena vata re vātabbe yo sacchikaṭṭho
paramattho
tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā,
sabbe te
kusalamūlena
Ekamūlā, ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo,
aññamaññapaccayo,
nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo,
sampayuttapaccayo,
vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
อันดับต่อไปจะได้ถวายทานนะครับ ขอเรียนเชิญเจ้าภาพยกซองจุดปัจจัยขึ้น เพื่อจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเพื่อให้หลวงพ่ออ้วนหรือว่าพระสมุห์สำเริง พุทธิสาโรนะครับ ที่ท่านมีมรณะ ตั้งใจนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, Āsavakkhayāvahaṃ hotu. Dutiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Tatiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ paccayo hotu.
ขอโอกาส หลวงพ่อพระครูสิริภัทรประยุทธ์ รองเจ้าอำเภอสูงเนิน ขอโอกาสต่อดวงวิญญาณ ของหลวงพ่อพระสมุห์สำเริง พุทธิสาโร อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดใหญ่สูงเนิน กับผมพระครูปัญญาวัฒนกิจ ได้รับมอบหมายบัญชา จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูถาวรจิตตารักษ์ เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน ได้โทรศัพท์ สั่งการเมื่อเช้านี้ ช่วงประมาณ 6 โมงเช้า เนื่องจากว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูถาวรจิตตารักษ์ เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน เจ้าอาวาสวัดใหญ่สูงเนิน ได้ไป ปฏิบัติศาสนกิจ ที่จังหวัดพิษณุโลก จะกลับมาก็ประมาณวันที่ 21 มิถุนายน ถึงจะได้กลับมาที่วัด ร่วมการของวัด ร่วมกับ ลูกหลาน ของหลวงพ่อสำเริง ได้ร่วมกันจัดการบำเพ็ญกุศล ให้เป็นไปตามประเพณีปฏิบัติ ตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงกำหนด วันฌาปนกิจ วันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2566 ที่จะถึงนี้ วันนี้เราได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศล ในเบื้องต้นก็ ร่วมกันจัดสถานที่ ให้เกิดความเหมาะสม เสร็จแล้วเราก็ ร่วมกันขอขมาลาโทษ สรงน้ำศพ บรรจุ ศพ ลงในหีบ แล้วก็ร่วมกันบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ถวายเป็นทักษิณานุปาทาน ให้กับหลวงพ่อพระสมุห์สำเริง พุทธิ สาโร สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ก็ขอ แจ้งกำหนดการ เพื่อให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติร่วมกัน ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ เป็นต้นไป ส่วนลายลักษณ์อักษรก็จะให้กองเลขา ได้ทำหน้าที่ บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็แจ้งให้คณะสงฆ์ได้รับทราบ แจ้งให้พี่น้องญาติโยมที่เป็นลูกหลาน เป็นศิษยานุศิษย์ได้รับทราบ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่สองของการบำเพ็ญกุศลซึ่งตรงกับวันที่ 20 มิถุนายน ก็จะเริ่มพิธี ตั้งแต่ เวลา 6:30 น.ของวันพรุ่งนี้ ก็จะเริ่ม ด้วยการแสดงธรรมหน้าศพ เสร็จแล้วก็ ร่วมกันฟังพระสงฆ์สวดพระอภิธรรม โดยการแสดงธรรมก็ได้นิมนต์พระเถระ ในเบื้องต้น ก็ให้ชื่อทางกองเลขา ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มอบหมายให้ กองเลขา ได้นิมนต์ พระสงฆ์แต่ละตำบลมาร่วมเป็น องค์สวดพระอภิธรรม แล้วก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพ ในตัวด้วย โดยกำหนดวาระ2ตำบล โดยนิมนต์พระสงฆ์ในพื้นที่1ตำบลให้นิมนต์4รูป เพราะพระสงฆ์ที่สวดพระอภิธรรมนั้นจำนวน8รูป ก็ให้นิมนต์ตำบลละ4วันหนึ่งก็จะเป็น8รูป แล้วก็องค์เทศอีก1ก็จะเป็น9รูปต่อ1วัน ตั้งแต่วันที่20เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่24 มิถุนายน ส่วนวันที่ 25 ซึ่งเป็นวันสำคัญ ที่เราจะได้ ร่วมกันบำเพ็ญกุศล สลายร่างของ หลวงพ่อพระสมุห์สำเริง ด้วยการ ประกอบพิธี ฌาปนกิจศพ ซึ่งขอเพิ่มเติมว่าภาคเช้า จะมีพระสงฆ์จำนวน10 รูป เป็นองค์สวดพุทธมนต์ ก็ขอฝากให้กองเลขาได้ เรียรายชื่อและนิมนต์ตาม อัธยาศัยตามความเหมาะสม เสร็จแล้วพระสงฆ์ฉันเพลก็จะเน้นแต่เฉพาะ ผู้ที่มาทำงาน ร่วมกับ พระสงฆ์ที่ ในเขตพื้นที่ของตำบลสูงเนินเป็นหลัก น่าจะมีพระสงฆ์ฉันเพลไม่เกิน30 หรือ 40 รูปประมาณนี้ ในวันที่ 25 นอกนั้นขออนุญาต เป็นการนิมนต์ไปในตัวด้วยก็คือ หลังจากฉันเพลเสร็จเวลาบ่ายโมง นิมนต์พระสังฆาธิการในพื้นที่ของอำเภอสูงเนินเราทุกรูป มาร่วม สวดมาติกาบังสุกุล มาร่วมมาเป็นกุศล ฟังเทศน์โดยได้มอบถวายให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูถาวรกิจจารักษ์ เป็นองค์แสดงธรรมในภาคบ่ายของวันที่ 25 แสดงธรรมเสร็จแล้วก็ ร่วมกันมาติกาบังสุกุล แล้วก็ร่วมกันเคลื่อนศพ ขึ้นไปประดิษฐาน สู่ฌาปนสถานของวัดใหญ่สูงเนิน แล้วก็ร่วมกันมาเป็นกุศล หน้าเมรุโดยให้นิมนต์พระสงฆ์ พิจารณาผ้าบังสุกุลบนเมรุ ไม่เกิน 25 รูป ในวันฌาปนกิจ นอกนั้นก็ร่วมกัน ฌาปนกิจก็ขอ แจ้งให้ทุกรูปขอเจริญพรให้ พี่น้องญาติโยมได้ทราบ ถ้าหากว่าจะมีคำถามว่าถ้าจะเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม โยมจะปฏิบัติอย่างไร ก็ขอแจ้งอย่างนี้ว่า ท่านที่จะเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรม ขอให้จัดซองวันละ8 ซองตามกำลัง จะใส่เท่าไหร่ก็อยู่ที่กำลังของ ผู้เป็นเจ้าภาพ ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพก็ ขอให้แจ้งคณะกรรมการของวัดโดยมีกโยม รองนายกเทศมนตรี เป็นแม่งานในส่วนของโยมก็จะมี โยมพ่อนายกโกมินในส่วนหนึ่งที่จะรับแจ้งในการเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม เจ้าภาพสวดอภิธรรมนั้น วันหนึ่งจะมี2 ท่าน 3 ท่าน 4 ท่าน ร่วมกับคณะสงฆ์แต่ละวันก็จะเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรม ส่วนการเทศ ถ้าว่าท่านใด จะเป็นเจ้าภาพการเทศ ก็ขออนุญาตกล่าวว่า ระบุเป็นตัวเลขเพื่อที่จะ โยมจะได้ไม่ต้องถามว่าใส่เท่าไหร่ก็ขอกำหนดอย่างนี้กันแล้วกันว่า ให้โยมได้ใส่ตามกำลังอย่างน้อย 3,000 ต่อ 1 กัน อย่างน้อย 3,000 ต่อ 1 กันเพื่อถวายอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหลวงพ่อสำเริงของเราฉะนั้นก็ขอ แจ้งให้พี่น้องญาติโยมได้ทราบจากวันนี้ไป ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมท่านใดจะเป็นเจ้าภาพ ใน การเทศก็แจ้งความประสงค์ได้ที่คณะกรรมการ ส่วนพระสงฆ์เราที่จะมาเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรม ผมขอบิณฑบาตอย่างนี้ว่าขอบิณฑบาตผ้าไตร ตำบลละ1 ไตร นะครับขอบิณฑบาตเพื่อที่จะได้ใช้ผ้าไตร ในการทอดผ้าบังสุกุลวันสุดท้ายอย่างน้อยตำบลละ1 ไตรถ้าว่าท่านจะนำมา2 ไตรก็ไม่เป็นไร3 ไตรก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยต้อง1 ไตรต่อ1 ตำบลถ้าไตรละ1 ตำบลก็จะได้ประมาณ12 ไตรโดยประมาณก็จะมีท่านพระใบฎีกาสมโภชเหลือนอกนั้นท่านใบฎีกาสมโภชก็จะเป็นผู้รับผิดชอบเพิ่มเติมผ้าไตรให้แต่ว่าก็ขอแจ้งในเบื้องต้นเพื่อให้ตำบลต่างๆได้มีส่วนร่วม ฉะนั้นขอฝากกองเลขาว่าทำอย่างไร ลายลักษณ์อักษร ถึงจะออก แจ้งให้คณะสงฆ์ได้ทราบให้เร็วที่สุดเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็จะได้เริ่ม ดำเนินการให้เป็นไปตามจารีตประเพณีของเราจนกระทั่งถึง วันสุดท้ายของการบำเพ็ญกุศลฉะนั้นก็ขอปรารภ แทนหลวงพ่อเจ้าอำเภอ ที่ท่านได้ฝากให้ชี้แจงในการบำเพ็ญกุศล ไว้เพียงเท่านี้จากนี้ไปขอเชิญทุกท่านได้ตั้งใจ กรวดน้ำรับพรจากพระสงฆ์
ปริปุเรนติสาคะรานัง Petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippamantu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko